สวัสดีครับ วิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกับ soccer เก้าเก้า นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ สี่ สิงหาคม คัดกันมา สอง ตัว สอง ลีกนะครับ ไปเริ่มกันตัวแรกครับในรายการแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ ระหว่างเชฟฟิลด์เวนเดย์เปิดบ้านพบกับเซาแธมป์ตัน ตัวนี้ลงเตะกันเวลาตีสองตรงนะครับ ตามเวลาบ้านเรา ก่อนจะไปรับชมเนื้อหาในวันนี้การขอคนละ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและก็ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ก่อนอื่นครับไปดูสถิติสามนัดที่เคยเจอกันครับเซาแธมป์ตันชนะไปสอง และก็ทั้งคู่นะครับเสมอไปหนึ่ง ล่าสุดเซาแธมป์ตันเปิดบ้านเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปเรื่องฝั่งเจ้าบ้านครับตอนนี้สถิติห้าเกมหลังสุดทุกรายการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ถึงสามนัด ล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับลูตันทาวน์ไปหนึ่งประตูต่อสองสำหรับความพร้อมวันนี้ครับเชฟฟิลด์เวนเดย์ของกุนซือซิสโก้มูยอสครับเพิ่งจะเปิดรังแพ้ไปหนึ่งต่อสองนะครับในแมตช์อุ่นเครื่องเมื่อประมาณสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงเตะวันนี้ครับไม่มีรายงานตัวเจ็บติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเรียกว่าขุมกำลังหลักทั้งหมดอยู่กันครบเลยคาดว่าวันนี้ครับจะมาระบบ สี่ สาม สาม โดยจะมีจอร์จวินดัสไมเคิลสมิธกับฮวนเดกาโดผนึกกำลังกันล่าสกอร์ในแดนหน้าและจะใช้จอร์จไบรเออร์ครับห้องเครื่องเลือดสกอตวัย ยี่สิบเจ็ด ปีปักหลักคุมเชิงจากแดนกลางตามระเบียบนั่นเองไปดูฝั่งทีมเยือนนะครับเซาแธมป์ตันตอนนี้สถิติเกมหลังสุดทุกรายการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ถึงสามนัดครับล่าสุดเปิดบ้านแพ้กับเอแซดอักมาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งสำหรับความพร้อมก่อนเกมนะครับเซาแธมป์ตันของกุนซือรัสเซลมาตินนะครับเพิ่งจะเปิดรังแพ้กับคัสมาไป ศูนย์หนึ่ง ครับในเกมอุ่นเครื่องเมื่อประมาณสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมก่อนลงทำศึกวันนี้ครับไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือว่าติดโทษแบนเข้ามารบกวนเช่นกันนะครับแน่นอนว่ากองกำลังหลักทั้งหมดอยู่กันครบเลยนะครับคาดว่านัดนี้เนี่ยจะมาระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยจะมีเชียร์ดำนะครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้าล่าสกอร์และก็จะใช้พวกของนาธานเทลล่า คาร์ลอส อันการาสครับกับซามูเอล เอโรซี่ครับเป็นสามประสานแดนกลางรุกครับคอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังตามสูตรนั่นเองครับ สำหรับตัวนี้แล้วนะครับเมื่อเทียบจากรายชื่อนักเตะของทั้งคู่แล้วเนี่ยยังยกให้ทีมเยือนเซาแธมป์ตันนะครับดูดีมีภาษีมากกว่าพอสมควรเพราะขุมกำลังระดับพรีเมียร์ลีกนะครับยังไม่หนีหายไปไหนอาจจะมีแค่ สองถึงสาม รายนะครับที่ถูกซื้อตัวเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยนะครับแม้ได้ราคาเปิดมาแบบดูเชิงนะสำหรับแมตช์แรกประเดิมฤดูกาลใหม่เนี่ยแต่ว่าด้วยศักยภาพและก็มาตรฐานที่เหนือกว่าเยอะนะครับน่าจะเก็บสามคะแนนแรกนอกรังได้ไม่ยากนะครับก็สอดคล้องกับเจ้าถิ่นนะครับตอนนี้เนี่ยก็สอดคล้องกับเจ้าถิ่นนะครับเชฟฟิลด์เวนเดย์ฟอร์มโคตรแย่นะครับและอุ่นเครื่องแพ้มาสี่จากห้าเกมท้ายแบบไม่ชนะใครเสมอไปหนึ่งนะครับแถมโดนถลุงตาข่ายมากกว่าสิบประตู ฉะนั้นไม่แปลกใจนะที่ผมจะขอเทใจไปต่อสุดตัวแล้วกันนะครับคาร์สกอร์ตัวนี้ครับจบที่เซาแธมป์ตันชนะไปสองประตูต่อหนึ่งแล้วกันและก่อนจะไปชมตัวที่สองกันนะครับสำหรับท่านไหนนะครับสนใจทีเด็ดเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้ามารับในกลุ่มกับเราได้นะครับแบบฟรีๆไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับไปต่อตัวที่สองเลยนะครับเราจะข้ามไปดูกันในรายการบุนเดสลีกาสองเยอรมันนะครับระหว่างพาเดอร์บอร์นครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของออสนาบรุ๊คครับลงแข่งขันกันเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับตัวนี้นะครับสถิติสามารถได้เคยเจอการผัดกันแพ้ชนะและก็เสมอไปหนึ่งนัด ล่าสุดครับพาเดอร์บอร์นเปิดบ้านแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสองเราไปดูฝั่งเจ้าบ้านครับตอนนี้สถิติห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดครับไปแพ้กับกอยเทอร์ฟูสมาห้าประตูต่อศูนย์เลยครับ สำหรับเจ้าบ้านนะครับนัดเปิดสนามก็โดนกระซวกไส้ไปแบบเละเทะถึงศูนย์ต่อห้านะซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะครับเพราะว่าพวกเขาเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนตั้งแต่ช่วงต้นเกมนะครับหลังจากที่วิซ่ามุซิลนะครับแนวรับคนใหม่โดนแดงโดยตรงไล่ตะเพิดออกจากสนามตั้งแต่นาทีที่แปดของเกมนะครับทำให้ต้องลุ้นว่าแมตช์นี้เนี่ยใครจะได้รับโอกาสลงทำหน้าที่แทนด้านความพร้อมสูงสุดเลยนะครับของทีมวันนี้คงหนีไม่พ้นพวกมาร์คูเซ่นะครับหัวงอกตัวเก่าในวัยสามสิบห้านะครับยังคงเป็นเดอะแบกประจำทีมเหมือนเดิมและคาดว่าวันนี้ครับจะมาระบบ สามห้าสอง นั่นเองส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับตอนนี้สถิติห้าเกมหลังสุดทุกรายการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดและล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้กับคาสลูไปสองประตูต่อสามสำหรับทีมเยือนก็เหมือนกันนะครับจั่วหัวมาด้วยความพ่ายแพ้เลยนะแถมยังมีตัวผู้เล่นโดนไล่ออกเช่นเดียวกันอีกด้วยนะครับหลังจากที่บาสคิมนะครับแบ็คขวาคนใหม่โดนใบเหลืองแล้วก็โดนแดงเลยนะไล่ออกจากสนามในช่วงท้ายเกมนั่นเองครับขณะที่เกมรุกเนี่ยไม่มีปัญหาให้มากวนใจนะครับเตรียมวางเอริกเอนเกลฮัสครับกับโรเบิร์ตเทเชอร์ครับที่เกมล่าสุดนะต่างยิงประตูได้ทั้งคู่ครับรอเป็น key man สำคัญและคาดว่าวันนี้ครับเขาจะมาระบบ สี่ สาม สาม นั่นเองสำหรับตัวนี้แล้วนะครับก็ต้องบอกว่าประเดิมนัดแรกมาด้วยความพ่ายแพ้ทั้งคู่เลยนะและยังต้องเหลือผู้เล่นเพียงแค่สิบคนเหมือนกันอีกด้วยครับแต่สิ่งที่ทีมเยือนต่างจากคู่แข่งก็คือเกมรุกนะครับยังมีพิษสงยิงประตูได้บ้างนะจึงมองว่าถ้านัดนี้ครับปรับเกมรับให้ดีกว่าเดิมเนี่ยยังไงก็มองถึงสามแต้มเต็มได้เลยนะส่วนทางกับพาเดอร์บอร์นนะครับเจ้าบ้านที่แพ้มาแบบยับเยินถึงศูนย์ต่อห้าเรียกได้ว่าเกมรับห่วยแตกแบบไม่มีเชิงเลยครับแม้ว่านัดนี้นะครับจะต่างไปจากเดิมก็ตามนะแต่บอกได้เลยว่าอย่าได้มองถึงชัยชนะดีกว่านะครับคาร์สกอร์ตัวนี้ครับจบที่ทั้งคู่เนี่ยเสมอด้วยสกอร์สองประตูต่อสองแล้วกันก็จบไปเลยครับสำหรับวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลกับ soccer เก้าสิบเก้า ในวันนี้นะครับและตอนนี้นะครับทางเรามีโปรโมชั่นพิเศษครับสำหรับใครที่แจ้งว่ามาจากช่อง YouTube soccer เก้าสิบเก้า นะครับรับเครดิตฟรีห้าสิบบาทกันไปเลยนะครับและสำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหากลุ่มฟุตบอลดีๆสักกลุ่มหนึ่งเอาไว้พูดคุยนะครับรับทีเด็ดฟรีๆเนี่ยสามารถเข้ามากลุ่มเดียวกับผมได้นะครับกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ